10 ล้าน
ฮะ
ฮะ เกิดขึ้นครั้งเดียวเนี่ยมันจะพูดตลอดชีวิตของมึงอะ ขี้บ่นเหมือนเดิมถ้าดูทรงอะ
แก่ลง 35นี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นี่ว่าจะแต่งงานแล้ว
เคยเจอปุ๊บคนถ่าย story แฟนมากินเหล้ากับผู้หญิงอื่น
อ๋ออันนี้เคยอันนี้เคย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ของ dearrulez นะคะ วันนี้ช่องเดียเนี่ยจะมีแขกรับเชิญพิเศษที่หลายๆคน request กันมากที่สุดนะคะ จริงๆก็ request กันมานานแล้ว แล้วเดียก็ได้มีโอกาสที่จะไปเยี่ยมเยียนเขาหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ 3 ปีนะคะ ก็ stay tuned ค่ะติดตามได้เลยทางช่องนี้แขกรับเชิญของเราก็คือจูดู ไม่ใช่คนนี้ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดียมาถึงแล้วนะคะ ที่เดียบอกว่าแขกรับเชิญที่ทุกคนอยากดู เดียก็มา visit บ้านเขาวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแบรี่แล้วก็คุณเดีย
ค่ะ ไม่ได้เจอกันประมาณ3 ปีแล้วเนาะ
3 ปีเนาะ
ใช่เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมคือ
เหมือนเดิมไหมสวยเหมือนเดิมไหมหรือว่าแก่ลง
ขี้บ่นเหมือนเดิมถ้าดูทรงอะ ขี้บ่นเหมือนเดิม <laughs> ดูจากคำพูดคำจา เหมือนเดิมเด้
แต่คนใต้ตาดำนะนอนไม่พอหรอไปไหนมาเมื่อคืน
จริงเหรอ ไม่แล้วผมดูเด็กลงมาหรือไม่
ดูแบบดูเหมือนไม่ได้นอนอะเมื่อคืนไปทำอะไรมากินเหล้า
รู้เหรอเอ
เหรอกินเหล้ามาเหรอ
อทำไมรู้วะเก่งจังเลยอะ
ก็ดูจากใต้ตาไงโอเค
จริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่แล้วดูโทรมมาหรือไม่
ไม่สม
ดูหล่อกว่าตอนสมัยก่อนปะ หรือไม่อะ
เฉยๆเหมือนเดิม
<laughs> มาดูเลย
โอเคขออนุญาตวันนี้เขาเชิญเดียมาออกช่องของเขานะคะเดียก็เลยขออนุญาตเก็บบรรยากาศบ้านของเขาเลยได้ยินว่าหลังนี้40 ล้านจริงปะเนี่ย
ไม่ถึงเดีย
ไม่ถึงนี่คืออะไร 39.9
ไม่ตอนซื้อสมัยก่อนอะผมซื้อราคาดีเพราะว่าซื้อช่วง
อืม
โควิด
อืม
สมัยก่อนตอนนั้นอะเหมือนฝั่งตรงข้ามอะไอเนี้ยเหมือนเพื่อนผมมาซื้อบ้านเปล่าไป 26 27 ล้านใช่ป่ะ
อ่า อืม อ่า
ของผมไม่ถึงสมัยก่อนอะผมซื้อพร้อมลิฟต์อะประมาณ23
บ้านเขามีลิฟต์ด้วยอ่ะคิดดูดิ3 ชั้น
3 ชั้น
3 ชั้นต้องมีลิฟต์ด้วยเหรอ
ก็เอาเท่อะ
luxury ไปไหมมาเข้าไปดูข้างในเท่
เอาเท่แต่ว่าผมไม่ได้เพิ่มตังค์ผมว่าขอแถมลิฟต์เข้าไป
ได้เหรอ
เขาก็ทำให้
แล้วถ้าลิฟต์จริงๆกี่บาท
ล้านหนึ่ง
อุ้ยแพงอ่ะ3 ชั้นขึ้นบันไดไหม
ฮะไม่แต่ว่าถ้าเกิดเดียไม่เอาลิฟต์อะมันก็จะเป็น ห้องโล่งๆนะ
ก็เป็น
มันก็จะเดียลองมาดูดิ
โอเคถ้าช่องของแฟนคลับคุณนิกกี้เขาน่าจะรู้จักรถนิกกี้ดีอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่ชอบรถสปอร์ตเนาะเปลี่ยนทุกปีป่ะ
เมื่อก่อนน่ะเปลี่ยนบ่อยเดียแต่ว่าตอนเนี้ย สภาพมันไม่ค่อยคล่องเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อ่ะเหรอ
ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากใช้เงินเยอะ
ดีละ
ก็เลยแบบว่าไม่อยากเปลี่ยนแล้วล่ะ
โอ้ยคันนี้อยู่ได้ยาวๆเลย
เหรอ
ใช่
สวยไหมคันนี้
สวยมากค่ะเฟอร์รารี่นะคะสุดยอดค่ะกี่หลักคะขอบอกกี่หลัก
ใช่ครับ ผมซื้อมือสอง20 ล้าน
อ่ะ ฮะ
ฮะ
ชี้ชอบไปใส่รวย ชี้ชอบไปใส่รวย
บ้าน30เหรอ บ้านประมาณ30ป่ะ
ก็ถ้าแต่งเกือบ10 ล้าน
บ้าน 30
ก็ 30 กว่า 30
ลด 20 50แล้วเหรอ หาเงินเก่งนะเนี่ย
ผ่อน
ก็นั่นแหละก็หาเงินเก่ง
ผมผ่อน
ถึงจะให้เราผ่อนนะเราก็ไม่อยากก็ไม่กล้าผ่อนนะ
ไม่ผมผ่อนแต่ว่าผมผ่อนนี่
20 ล้านเลยเหรอ
ผ่อนจะหมดแล้วนะ เหลืออีก5
เฮ้ย
ล้านเอง
ขอนั่งเป็นแบบบุญก้นบุญตูดครั้งหนึ่งได้ไหม
ได้นั่งได้ นั่งได้เลย
แล้วหมาเข้าได้ไหมไม่ได้หรอ
ได้เข้าได้ไปที่เข้าได้
โอ้โห
นั่งได้
สุดยอดค่ะ แล้วไม่เอาพอชแล้ว
ฮะ
เรามาเฟอร์รารี่แล้วตอนนี้
ไม่แต่ว่าผมมีความคิดอย่างนี้เดียวเดี๋ยวผมอ่ะผ่อนอีก5 ล้านใช่ไหม
อืม
อีก10 เดือนหมดเพราะว่าผมมาโปะเดือนละ500,000
อืม อืม
แล้วก็พอหมดปุ๊บผมมากะว่าถ้าขายขาดทุนไม่เยอะก็จะขายไปก่อน
อืม เอางี้ไหม 5ล้านเดี๋ยวผ่อนให้
เอาเงินโปะบ้าน
แล้วเดี๋ยวขอเลย
ไปเดี๋ยวกลับบ้านไป
เดี๋ยวผ่อนให้5ล้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
นะ
กลับบ้าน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 
โอเคไปดูคันอื่นต่อค่ะ แต่เขาก็มีอีก2คันนะ นี่คือหลักๆเนี่ย มาจากการทำ YouTube หมดเลยใช่ป่ะ
หมดเลยนี่ก็
เก่งมากเลยนะ
คิดอยู่ว่าถ้าไม่มี YouTube อะก็ไม่มีบ้านนะ
หรอ
ถ้าไม่มี YouTube ก็ไม่มีบ้านไม่มีรถนะเพราะว่าทำงานในวงการสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่างานไม่ค่อยมีนิกกี้สมัยก่อนไม่ค่อยมีอ่ะ
อืม ก็มาถูกทางแล้วนี่นะคะ วันนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงให้เป็น YouTube ระดับประเทศ แล้วก็มีเงินซื้อบ้านซื้อรถอย่างนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวถามพี่นิกกี้กันดีกว่า
ได้
เข้าไปชมบ้านเขากัน
ได้ไปเลย
นี่คือทีมงานทั้งหมดขอ
ทีมงานบริษัท
ดู นิดนึงมีกี่คนวันนี้
ได้ดูได้ตอนนี้เรามีบริษัทพนักงานกี่คนมาดิ
กี่คน
ตอนนี้ตัด
13ค่ะโอ้เยอะมาก
13 ครับ รวมของโกบอยด้วย
13 คน
รวมของคอบอยด้วย
ใช่ครับ
เป็นบริษัทเดียวกันนิกกี้แฮปปี้บอยหรอบริษัทเดียวกัน
ใช่ทำด้วยกันก็ทำกับโอบอยก็ตั้งแต่วันแรก
แต่โฟกัสน้องฝึกงานถ่ายได้ไหม
ได้ถ่ายได้
ทำไมสวยทุกคนเลย เดี๋ยวเลือกจากอะไรก่อน
สวยแล้วก็โปรไฟล์ดีด้วยครับสวยแล้วก็เป็นรุ่นน้องคุณด้วยครับก็ต้องเต้นแบบจุฬาน่ารักได้น่ารักไหมคะแล้วก็ตั้งวงได้
โปรไฟล์ดีโปรไฟล์ดีคืออะไร หรอทำไมรับแต่จุฬาล่ะ
ชอบครับ
เขาเป็นคนตรงๆเนาะ น้องฝึกงานน่ารักมากอะไป อันนี้คือลิฟต์ที่บอก
ลิฟต์ใช้ไหมล่ะ
ตัวละล้าน
ได้ดูได้
ใช้ก็ได้
ได้ดูได้แต่เดินไวกว่าแต่ใช้ได้
อ่ะหรอ งั้นเดินไหม
ได้เดินขึ้นได้
โอเค ขึ้นละกัน
ขึ้นได้ แต่มันจะช้าหน่อยแต่ได้เท่อะเท่เวลามันมีลิฟต์
แล้วค่าไฟถ้ามีลิฟต์มันเท่าไหร่อ่ะ มันคิดยังไงอ่ะ
เขาไม่รู้เรื่องเลย
จ่ายอย่างเดียวถึงแสนไหมค่าไฟ
แต่ค่าไฟก็ ไม่ถึง
ก็มันมีข่าวว่าช่วงนี้ค่าไฟคนถึงแสนกันนะบ้านใหญ่ๆอ่ะ
8-9 พันแต่อยู่คนเดียวไง
8-9 พันเหรอ อยู่คนเดียวอะไร จริงหรือเปล่า
อยู่คนเดียว
อุ้ยโอเคค่ะ มีห้องไหนนำเสนอบ้าง ถ้าห้องนี้จะเป็นห้องคุณแม่งั้นไม่เป็นไรเราไม่รบกวนไม่เป็นไร
อันนี้ห้องแม่ เข้าได้ข้างนอกตอนแรกก็ ทำไว้ กะว่าแบบว่าไอ้นี่ไงทำไว้กะว่าแบบว่านั่งดื่มนั่ง
ปาร์ตี้สังสรรค์เราได้ใช้ไหม
ไม่เคยใช้เลยตั้งแต่ทำมา
ไม่เคยใช้หรอก็จริงๆเหมาะกับปาร์ตี้หมูกระทะมาก
ไม่เคยเลย ทำได้จริงๆทำได้จริงๆมันจะมีเบาะด้วยเดียวมันจะมีเบาะแบบ
ฝนตกไง
เบาะด้วยเพราะว่าบ้านผม interior หมดทั้งบ้านนะก็คือแบบว่าตกแต่งหมด
แต่เก่งนะต้นไม้ปลูกแล้วขึ้นได้ปกตินิกกี้ไม่น่าทำได้
อันนี้พี่ดุ๊กมาออกแบบให้พี่ดุ๊กพานุเดช
ก็ว่า และเราดูแลเองได้เหรอต้นไม้อะ
ก็ทุกวันนี้ก็พยายามถ้านึ
เราไม่ใช่สายรดต้นไม้อะ
กออกก็พยายามลดอยู่ถ้านึกออกนะนึกออกก็พยายามแบบรดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยเดี๋ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวไปชมห้องข้างๆใช่ไหมคะ
ได้มาดูได้มาเลยใช่
ไป แล้วก็ตรง นี่ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าว
ห้องดูทีวีห้องดูหนัง
ดูวีดูหนังมีเกมเล่นแต่ก็ไม่เคยเล่นเลยมีเกมแต่ก็ไม่ได้เล่นหรอกเดียว
แล้วก็ งานอดิเรกคือสะสมตัวแบบนี้ไหม
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งจะแบบซื้อบ่อยเดียมีอยู่ช่วงหนึ่งซื้อเยอะสะสมเพราะว่าเมื่อก่อนซื้อแล้วราคาขึ้นไง
แบบบิ อ่า อืม แล้วตอนนี้มันขึ้นไหม
พอขึ้นบางตัวเราก็ขายแต่ว่า
มีขายด้วย
มีขายด้วย อุ้ย
อุ้ย
ตัว200,000 200,000นั่นเนี่ย เป็นร้อยไหมพี่
เป็นร้อยแล้วอ่ะ
เอามา10,000
ผ่อนนะ ผ่อนนะ
ไม่เมื่อก่อนนะซื้อเยอะแต่ว่าตอนหลังก็ไม่ซื้อแล้วเพราะว่า
อืม อืม
ราคามันตกตอนเนี้ย
เอาเหรอก็ไม่เป็นไรกำลังดี6-7ตัวแต่งบ้านกำลังสวย
เออเลิกซื้อ ใช่ใช่แต่ว่ายังมีอ่ะจริงๆยังมีอีกเยอะนะ
อืม อืมอยู่ที่ไหน
ที่ยังไม่ได้แกะในกล่องอะเต็มเลย
เอาเหรอก็หามาตกแต่งสิหรือไม่ก็ขายต่อไหมคะใครอยากซื้อต่อไหมติดต่อนิกกี้
ขายต่อละ เออติดต่อได้ครับทุกอย่างในบ้านขายหมด
จริงเหรอ ขายหมดทุกอย่าง
รถก็ขายขายทุกอย่าง
<laughs> ไม่ขายอย่างเดียวน้องหมาไม่เอา
เฉพาะในร้านไม่ขายบ้านนะขายถ้าซื้อแล้วให้กำไรอ่ะขายเลยเออ
เหรอ บ้าเหรอแล้วจะกลับไปอยู่ที่ไหน
ก็คอนยังอยู่ปล่อยเช่า
คอนโดล่ะ เอาปล่อยเช่ามีคนเช่าไหม
ซื้อไหม
ไม่ซื้ออ่ะ
มีคนเช่า3 ปี
ไม่เอาอ่ะ
คุณได้ค่าเช่าฟรีๆ3 ปีนะ
ไม่
เขาทำสัญญา3 ปีนะเอาเปล่า เอาเปล่าขาย
ไม่เราต้องอยู่กับหมาเราที่บ้าน
เออ
แล้วตอนนี้เป็นไงคะชีวิตส่วนตัว happy ดีไหม
happy ดีเดียมันก็ happy มันก็คนละแบบอ่ะ
อ่า
มีคู่มันก็ happy อีกแบบหนึ่ง
อืม
ไม่มีคู่มันก็ happy อีกแบบหนึ่ง
อืมแล้วอันไหนดีกว่ากันถ้าชั่งน้ำหนักแล้ว
อืม มันเทียบไม่ได้ มันเทียบไม่ได้ว่าอันไหนดีกว่ากันตอนมีคู่มันก็ดีคือชีวิตมันก็ จะอยู่ในร่องในรอยเข้าใจป่ะเดีย
อืมอืม
ชีวิตมันก็จะเป็นแบบไม่คิดอะไรนอกจากทำงาน
อืมกลับบ้าน
ไปทำงานปุ๊บเลิกงานกลับบ้าน
อืม อืม
กลับบ้าน จูงหมา
อืม
เดิน
อืมอืม
3 ทุ่ม4 ทุ่ม ดู Netflix
อืม
หรืออะไรเงี้ยเข้านอนเป็น
นอนเป็น pattern ไป
pattern ไป
อ่าอ่า
ชีวิตก็จะดี
อืม
ชีวิตก็จะไม่มีอะไรมันก็จะมีเงินเก็บ
ชีวิตก็จะเป็นคนดีอ่าอืม
มันก็จะมีเงินเก็บมันก็จะทำแต่งานไม่ทำอะไรแต่ทุกวันนี้
อ่า อ่า อ่า
ก็มีงานก็ทำไป
แล้วไงต่อ
แต่พอตอนกลางคืนบางทีเพื่อนชวนออกไง
ก็ออก
มันก็ออก
อ่า
อ่า
แล้ว
มันก็สนุกคนละแบบอะทุกวันนี้มันก็แต่ว่าก็คือคงให้เวลาตัวเองเที่ยวอีกไม่เกิน ปีครึ่งอะไรเงี้ยมั้ง
แล้วไงต่อหลังจากนั้นค่อยหาแฟนจริงจังอะไรเงี้ยเหรอ
35เราสัก35
เออ 35คืออะไร35นี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นี่ว่าจะแต่งงานแล้ว
เออ ใช่ครับ
แล้วไงดีตอนนี้
<laughs> แถมใครนะ
ก็นี่ไงถึงบอกที่ถามเนี่ยว่าได้อยากแต่งงานไหมอ่ะมันกำหนดวันและเวลาและอะไรไม่ได้เลยถ้ามันใช่อ่ะจะได้แต่งเอง
เหรอ
ใช่ใช่ไหมก็
เออ มันก็แล้วแต่
แต่อยากไหมอยากแต่งงานอยู่แล้วใช่ป่ะเออ
อยากแต่งงานอยากมีลูก
อ่ะ
อยากแต่งงานอยากมีลูก
อืมอยากมีลูกสาว
แต่ว่าถ้าเกิด ฮะ
ลูกสาวอย่างเดียวหรือว่าลูกชายก็ได้
ลูกชายก็ได้ลูกสาวก็ได้
อืม อืม
อยากแต่งงานอยากมีลูกแต่ว่าถ้าไม่ได้แต่งงานหรือไม่มีลูกก็ไม่ได้เป็นไร
อืม อืม
ก็ไม่ได้เครียดแล้วทุกวันนี้ก็
อืมมีเพื่อน
อยู่กับแม่
อืม
เพื่อนก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ค่อยมาหรอกมันก็เริ่มหายกันไปอะไรเงี้ย
ก็เขาแก่กันแล้วไง
เอออยู่กับแม่เพราะว่าเพื่อนก็อายุเริ่มเยอะแล้วพอเยอะเขาก็มีแฟนไง
อ่า อืม
มีแฟนแฟนก็ไม่ให้ออก
อืม
อยู่กับแฟนอยู่กับแฟนอยู่กับแฟนอะไรเงี้ย
แล้วทำไมตอนเรามีแฟนแล้วเราออกได้อ่ะ
สมัยก่อน
ไม่ใช่
มันสมัยก่อน ผู้หญิงนะชอบ เรื่องอะไรก็ตาม อย่าไปตัดทิ้งนะเกิดขึ้นครั้งเดียวนะมันจะพูดตลอดชีวิตของมึงอะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวนะหลายครั้งอยู่
หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยลืมอดีตเข้าใจปะเข้าใจคำว่าคนไม่ลืมอดีตปะเกิดอะไรขึ้นก็ตามสมมติ
เออ ไม่ใช่ ไม่เรา
เคยทำผิดเรื่องเนี้ย กูไปทำผิดอีกเรื่องนึงละเรื่องนี้ก็จะกลับมาแล้ว
ล้อเล่น
หรือไปทะเลาะกันเรื่องอะไรเงี้ยไอ้เรื่องนี้ก็จะกลับมาแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้เราพูดในแบบมุมกว้างๆว่าแบบ
แฟนเคยแอบเที่ยวบ้างไหม
ไม่เลย
อ๋อเหรอแฟนไม่เที่ยวเลยเหรอ
เออ ไม่เที่ยวเลยไม่กินเหล้าไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
เฮ้ย
เวลาไปกินข้าวกันนี่สั่งเหล้าคนเดียวแฟนไม่กิน
เฮ้ย
แฟนจะกินถ้าเราป้อน
เหรอ
ใช่แฟนไม่กินเหล้าอ่ะเขาไม่ชอบเขาบอกไม่อร่อยกินทำไมมันรสมันไม่
อร่อยบอกเขาหวานนะ
เขาไม่อร่อย
บอกเขาลองกินนี่มันจะหวาน
พออันนี้ตัดออกตัดออก
บอกแฟนฝึกกินเหล้าดิมันจะหวาน
เขา
จริง
จะกินต่อเมื่อเราป้อนเขาเขาจะกิน
ๆแรกๆมันจะขมแต่พอสัก3 กึ๊บอะหวานเจี๊ยบ บอกแฟนนี่ฝึกบอกแฟนฝึกเที่ยวไม่แล้วเป็นไงแล้วกับแฟน
ไม่ได้
happy เดีย
สรุปนี่ก็คือ
happy ดี
กลับมาสัมภาษณ์ <laughs> กลับมาสัมภาษณ์
ไม่เผื่อชอบคุณไงเผื่อ เขาอยากถามไง
เขามีความเป็นพิธีกรในตัวตลอดเวลา
มีทะเลาะกันบ้างไหมมีทะเลาะกันบ้างไหม
น้อยมาก
ทะเลาะกันเรื่องอะไร
จำไม่ได้อะเหมือนแค่ครั้งเดียวแบบเหมือนแบบเราผิดคำพูดหรือเราไม่มีเวลาให้เขาเราแบบอ๋อเราลืม
อ๋อแต่ เป็นเราที่ผิดเอง
ใช่ใช่
เคยกลับมาปุ๊บแฟนไปอยู่
ไม่มีอ่ะ
dirty bar อะไรเงี้ยไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
เคยเจอปุ๊บคนถ่าย story แฟนมากินเหล้ากับผู้หญิงอื่น
อ๋ออันนี้เคยอันนี้เคย อันนี้เคยนานละนานละ
นานยัง
แต่แฟนคนละคนอันนี้เคย
ขี้ฟ้องแล้วผู้หญิงขี้ฟ้องมึงเจอไม่ได้เหี้ยเจอตามร้านเหล้าอ่ะไม่ได้
มันไม่ได้เรียกว่าขี้ฟ้องมัน
ต้องฟ้องต้องเงี้ย
ไม่ได้เรียกว่าขี้ฟ้องเขาเรียกว่าเรื่องจริงเขาก็เอาเรื่องจริงมาบอกเฉยๆเออ
ส่งให้ต้องส่งให้เห็นเงียบๆไม่ได้ต้องฟ้องต้องแบบ
โอเค
ต้องอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดี แล้วก็ฝากขายของเลยทำของละขายหลายอย่าง
อ๋อ
ทำถุงยางขายด้วยนะผมอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
ใช่ ฝากช่องเดียวหน่อย
ไม่เอา no
เอาผู้หญิงเขาก็ต้องใช้ถุงยางอะ
ไม่เอา no ช่องดิฉันใสมากค่ะ
นะครับ ถุงยางอนามัยนะครับ Happy Boy นะครับแฮปที่นี่ปี้ที่บ้านนะครับก็แฟนคลับเดียนะครับใครที่
ไม่เอา เปลี่ยนมาก อ่ะ
ไม่พูดจริงเอาไม่ต้องใช้ อะไรเอาผมออกให้ฟรีนะผมไม่คิดตังค์นะ
โอ้ นี่คลิปนี้มีสปอนเซอร์โดยนิกกี้ณฉัตรนะเนี่ยคลิปสปอนเซอร์
ไม่แล้วก็นี่แล้วก็ไอ้ไม่แต่อันนี้มันดีจริงๆผมทำมาใช้เป็น
ใครเป็นคน ใครเป็นคนแบบว่ายุยงให้ทำอะไรแบบเนี้ย
ผมคิดเองหมดผมคิดอะไรได้ผมก็ทำ
เออแต่มันก็เหมาะกับตัวเองดีอะเนาะ
เอาไหมถุงยางให้
ไม่เป็นไร โอเคก็ถามหน่อยว่าอะไรที่ทำให้แบบ ปิ้งทำ YouTube ดีกว่า
ไม่มีตังค์นะ
เราคิดหรอว่าทำแล้วจะมีตังค์ตอนนั้น
ไม่คิดก็ถ่ายเล่นๆเดียวก็จำได้ใช้มือถือเครื่องเดียวแล้วก็ไปถ่ายก็ยังแบบเขินคน
เออ เออเออใช่ถ่ายเล่น เออ
ข้างๆเลยแต่ว่ามันก็ต้องทำตอนนั้นนะเพราะว่าเราไม่ได้มีงานไง
ตอนนั้นก็ใช้มือถือแล้วเอามือจับเลยเนาะแล้วก็แพนไปเอียงสั่นๆอย่างเงี้ยท่านี้เลย
เราก็แบบ ใช่ แพนไปเรื่อยเลยแล้วก็ งี้เลยแล้วก็
อืม
ถ่ายไปเรื่อยๆก่อนเดียจะไปบินก็ไปเดียไปกินส้มตำกัน
แล้วแบบมีจุดไหนที่รู้สึกว่าแบบทำแล้ว เออเอาเป็นงานยึดเป็นงานหลักเลยมันเกิดจากอะไรที่รู้สึกตรงนี้ได้เอาเป็นงานหลัก
อ๋อมันเริ่มต้นจากแบบว่ามีรายได้ไง
อืม
เพราะตอนทำแรกๆอะมันก็ยังไม่มีรายได้เดี๋ยวจำได้ปะ
คนชอบถามรายได้เนี่ยส่วนใหญ่มันมาจากสปอนเซอร์มากกว่าใช่ไหม
สปอนเซอร์มากกว่ายอดวิวไม่ได้เยอะมาก
อ่ะยอดวิวอ่ะทุกคนถามเดียหมดและเดียก็ไม่ค่อยรู้เพราะเดียไม่ได้ทำบ่อย ยอดวิว1 ล้านได้เงินจาก YouTube จริงๆประมาณ
มันสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยเนี้ย
อ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยล้านหนึ่งได้ประมาณ10,000 กว่าบาท
อืมแล้วตอนนี้
แต่สมัยเนี้ยยอดวิวมันขึ้นช้ากว่า
อืมเพราะอะไรอ่ะ
สมัยก่อนเยอะเพราะว่าคนทำเยอะ
อืมอืม
ทุกคนทำ YouTube หมดแล้วก็มีหลายแพลตฟอร์มไงทุกวันนี้คนก็ไปเล่น
อืมอืม อืม
TikTok
อืม
คนก็ไปดูอย่างอื่นมากกว่า YouTube เพราะว่าคนชอบดูสั้นๆใช่ปะ
อืมอืม อ่า
YouTube นานคนดู YouTube ก็ต้องเป็นคนที่แบบชอบเราจริงๆ
อ่า
เขาถึงจะยอมดู YouTube เพราะว่า
อืมอืม
จำนวนเงินอะถ้า 1 ล้านอะได้เยอะกว่าสมัยก่อนแปลกป่ะเพราะว่าทุกวันเนี้ยมันจะมี
อืม มันยากขึ้น
โฆษณา
อ่า
เวลากด YouTube ทีมันก็มีโฆษณาทีนึงกด YouTube ทีมันก็มีโฆษณาทีนึง
อืม อืม
ทุกวันนี้ล้านนึงน่าจะได้แบบ2-3 หมื่นอะไรเงี้ยป่ะแต่ว่ามันยากไงสมัยนี้มัน
อ่า ยอดวิวขึ้นยากขึ้นแต่ถ้าได้แล้วเงินเยอะขึ้น
อ่าใช่แต่ว่าโดยรวมอะเงินน้อยลงกว่าสมัยก่อนนะ
ประมาณนี้
สมัยก่อนรวยรวยกว่าใช่
อืม แล้วแบบแนะนำแบบน้องๆไงที่แบบว่าอยากจะแบบมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเอาไง
ทำเลย
อืม
ก็ทำเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะทำอะไรที่เราชอบอะดีสุดละเพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยบอกแล้วว่าเวลาเราไปเล่นมุกตามทีวีหรืออะไรเงี้ยพอเราเล่นพูดหยาบพูดอะไรเงี้ยเขาก็จะตัดเราทิ้งไง
อืม อืม อืมอืม อืม ตัดออกแต่ที่นี่ไม่ตัดช่องเราเอง
ตัด ตัดเราทิ้งแต่ว่าใน YouTube อะเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรออนเราจะตัดอะไรเงี้ยมันก็เป็นงานของเราอะแต่ว่าก็อย่าไปท้อเพราะว่ามีหลายคนนะที่เลิกทำเพราะว่าทำมา10คลิป20คลิปมันก็ยังไม่มีคนดูสักทีไง
อืม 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 เออเนี่ยเหมือนฉันเลยกำลังท้อใจอยู่ตอนนี้
มันก็ท้อใจไง มันก็ท้อใจแล้วพอไปดูแบบยอดเงินใน
ท้อใจ
YouTube บางคนทำแทบตายได้แบบ200
อืม
บาท
อืม
300 บาทต่อเดือนซื้อกาแฟสองแก้วก็หมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเลิกทำไงแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้คิดไว้ว่าดีกว่า
อืม อืมอืม อืม
save คลิปพวกเนี้ยไว้ในโทรศัพท์มือถือ
อืม
เปลืองเมมก็ถือว่าเอาไอ้คลิป
อืม
ของเราอะไปฝากไว้ในแพลตฟอร์ม
อืม
YouTube แล้วกัน
แล้วก่อนหน้าเนี้ยที่แบบเริ่มใหม่ๆอ่ะเข้าเนื้อไหม
ถ้าคิด ในแง่ดีอะ ฮะ
เข้าเนื้อปะการที่แบบต้องลงทุนไปก่อนแล้วแบบเหมือนเข้าเนื้อตัวเองปะ
คือของผมอะมันเริ่มต้นจากมือถือไงเดีย
เออ
ของผมมันเริ่มต้นจากไม่ได้จ้างทีมงานไง
เออ
มันก็แบบว่าค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆจากมือถือกลายเป็นกล้องจากพนักงานหนึ่งคนกลายเป็นสองคนจากสองคนเป็นสี่จากสี่เป็นแปดอะไรเงี้ย
อืม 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 อืมอืมก็เข้า
มันก็ไม่เข้าเนื้อแต่น่าจะเข้าเนื้อเดือนหน้าเพราะว่า
เพราะอะไรอ่ะ
น่าจะเข้าเนื้อเดือนหน้าเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะทุกวันนี้แล้วก็ไอคนขายงานตอนนี้หาตัวไม่เจอ
เออ
ก็คือโกบอยไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปไหน
ไปไหนอ่ะ เอาเหรอ
หาตัวไม่เจอก็จะเข้าเนื้อ <laughs> จะเข้าเนื้อเดือนหน้า
อ๋อ
แต่ทำมาไม่เคยเข้าเนื้อ
อืมแต่ก็แบบนิกกี้ก็เป็นคนหนึ่งที่น้องๆวัยรุ่นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่โตๆอ่ะเขาก็เหมือนชื่นชมนะเพราะว่าเหมือนเราแบบเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองเรามีทุกวันนี้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเออก็นั่นแหละเก่งมากค่ะ
อืม ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายแหละที่ชื่นชมอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไม่ค่อยชื่นชม
อุ้ย
แล้วมา
อุ้ยเพื่อนสาวมาแล้วค่ะดมกันหน่อยในล่าในล่าในล่าเป็นไงไม่กัด
ไม่กัดนะ
โอ้สีคนละสีนะ
ไม่กัด
ไม่กัดนะ
ไม่กัดเอา
เอา
แบลลี่
เอา
ไม่ได้หรอก
เอา เอาดิเอาดิเอาดิเอาไงอ่ะเอาดิเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
เยี่ยมเลย
โอเคขอบคุณมากคนเดียวฝากขายกันมาด้วยนะครับ สั่งได้นะครับพอดีน่านะครับซองละ 280 บาทนะครับ
ได้เลย
นี่เป็นทิชชู่เปียกนะครับซองละ185นะครับ สั่งได้นะครับอันนี้ไลน์แอดนะครับพอดีน่านะครับฝากติดตามนะครับ ไป